เชื่อว่าทุกวันนี้ทุกอย่างได้อยู่บนโลกออนไลน์ หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าโลกดิจิทัลค่ะ ซึ่งไม่เว้นแม้แต่กรมธรรม์ประกันภัยที่ตอนนี้มีในรูปแบบของ e-Policy หรือกรมธรรม์ประกันภัยอิเล็กทรอนิกส์กันแล้วนะคะ สำนักงานคปภ.มีนโยบายในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมประกันภัยสู่ยุคดิจิทัล โดยส่งเสริมให้บริษัทประกันภัยออกกรมธรรม์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า e-Policy เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ e-Policy กันค่ะ e-Policy คืออะไร e-Policy คือกรมธรรม์ประกันภัยในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกมาให้ใช้แทนกรมธรรม์ในรูปแบบกระดาษ โดยบริษัทประกันภัยจะจัดทำเอกสารในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล หรือถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ กรมธรรม์ประกันภัยจะออกมาในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไฟล์ และส่งต่อให้ผู้เอาประกันภัยผ่านระบบออนไลน์ เช่น อีเมล หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งมีความปลอดภัย และผู้เอาประกันภัยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ เพราะ e-Policy มีข้อดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ไม่ต้องกลัวกรมธรรม์ประกันภัยสูญหายหรือว่าชำรุด สอง สามารถเข้าถึงกรมธรรม์ประกันภัยได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม สามารถตรวจสอบข้อมูลกรมธรรม์ประกันภัยได้ง่าย ผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือ หรือสามารถเปิดไฟล์ผ่านทางอีเมลได้เลยอย่างทันทีค่ะ สี่ ยังเป็นการลดใช้กระดาษ แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญระบบข้อมูลอยู่ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยที่สำนักงานคปภ.กำหนดเอาไว้อย่างเข้มงวด ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดประชาชนจะได้รับประโยชน์เต็มๆ เพราะว่าสามารถจัดการกรมธรรม์ประกันภัยของตัวเองได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการต่ออายุ ตรวจสอบความคุ้มครอง หรือเคลมประกันภัยก็สามารถทำได้เพียงแค่ปลายนิ้ว สะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส สำนักงานคปภ.ส่งเสริม e-Policy กรมธรรม์ยุคใหม่เพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นของทุกคนค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะนอกจาก e-Policy จะดีงามแล้ว สำนักงานคปภ.ยังมีระบบฐานข้อมูลกลางการประกันภัย ผู้ช่วยเก็บรักษากรมธรรม์ประกันภัยในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะ ไว้เดี๋ยวปิ่นมาเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดไปจ้า และฝากกดติดตามโซเชียลมีเดียของสำนักงานคปภ.ทุกช่องทางที่ oic thailand เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเรื่องการประกันภัยจากสำนักงานคปภ.ค่ะ คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ